สวัสดีครับกับผมเด็กชายเจนวิทย์เสริมสันติวานิชม.3/2 เลขที่36ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ประวัติของ Steve Jobs นะครับโดยช่วงชีวิตในวัยแรกนะครับ Steve Jobs จริงๆเขามีชื่อว่าสตีเวนพอลจ็อบนะครับซึ่งเขาเป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวหนึ่งซึ่ง คุณพ่อนะมีชื่อว่าพอล แรนโฮลจ็อบนะครับส่วนคุณแม่มีชื่อว่าคาร่าจ็อบ โดยที่เป็นครอบครัวนี้เป็นครอบครัว อเมริกันสายเลือด คาเมเนียครับโดยที่ Steve Jobs ครับเขามีน้องสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกบุญธรรมเหมือนกันแหละโดยเขามีชื่อว่าเพทริเชียพอลจ็อบนะครับ หลังจาก ที่จ็อบได้จบการศึกษาจาก Home Street High School ในปีคริสต์ศักราช 1972 นะครับจ็อบได้สมัครเรียนต่อที่ มหาวิทยาลัยลีดนะครับโดยที่แต่เนื่องจากเขาเป็นคนอัจฉริยะเนาะเขาก็เรียนอยู่ที่นั่นแค่เพียงแค่ปีเดียวเขาก็ออกจาก พักการเรียนไปเลยเพราะว่า สาเหตุอะไรตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จ็อบและหลังจากที่จ็อบประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในการ ก่อตั้งบริษัท Apple เขาได้ทำการ มาออกมาแถลงข่าวหรือประกาศอะไรเงี้ยครับในปีคริสต์ศักราช 2005 ว่า เป็นเพราะเขาพักการเรียนไปเขาจึงมีเวลาในการ ไปนั่งคัดพวกภาษา C ภาษาโปรแกรมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเป็นเพราะมหาลัยสอนวิชานี้ให้กับเขาเขาจึงแบบมีแบบ มีแบบอนาคตไกลมี บริษัทเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับพูดถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็ต้องมีแบบ สิ่งที่เขาโดดเด่นใช่ไหมก่อตั้งบริษัท Apple ครับในปีคริสต์ศักราช 1974 นะครับ Steve Jobs ได้ทำการ ได้คิดค้น โดยการที่เขาไปสั่งไอ้นี่เขาไปซื้อแบบพวกกล่องซีเรียลเป็นขนมธัญพืชมาเขามาแบบพวกซีเรียลกินตอนเช้าแหละแล้วพอดีว่าตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นที่เขาจะแถมนกหวีดมาให้จ็อบก็ ลองศึกษาดูว่านกหวีดตัวเนี้ยพอมันเป่าแล้วอ่ะมันสามารถทำเสียงคลื่นมีความถี่ประมาณ 2,600 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งมันเทียบเท่ากับการของ การใช้โทรศัพท์เพราะฉะนั้น Steve Jobs ก็เลยแบบ มีไอเดียในการคิดแบบ ก่อตั้งบริษัทเกี่ยวกับโทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์อะไรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในคริสตศักราช 1976 นะครับ ต่อมาจ็อบในวัย 21 ปีได้ทำการก่อตั้งบริษัทApple ขึ้นมาในโรงรถของครอบครัวของเขาแหละเขาก่อตั้งโดยเขาได้เริ่มจากการสร้าง ระบบปฏิบัติการอะไรของเขาก่อนซึ่งปัจจุบันก็คือระบบปฏิบัติการ iOS โดยเขาสร้าง iPhone รุ่นแรกมาเพื่อขายแต่มันก็ไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ถึงระบบปฏิบัติการมันจะล้ำยุคมันจริงแต่เนื่องจากราคาที่สูงถึง 6.66 ปอนด์หรือประมาณ 21,000 บาท ซึ่งสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบแพงเอาเรื่องอยู่ จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตของ Steve Jobs นะครับ เริ่มขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1985 หรือ หลังจากที่จ็อบก่อตั้งบริษัทApple ได้ประมาณ 9 ปีนะครับ คนส่วนใหญ่มองเขาว่าเขาเป็นนักบุญแบบผู้มีแบบมีไอเดียแบบคิดแบบริเริ่มปฏิบัติระบบปฏิบัติการต่างๆ ก็คล้ายๆกับตอนที่ คุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กผลิต Facebook อะไรประมาณนี้ครับ ก็คืออารมณ์มองเขาเป็นแบบเหมือนพระเจ้าในหมู่มนุษย์ เขาก็เลย แล้วก็มีคนแบบดังคนตำหนิว่าเขาเป็นแบบหัวหน้าที่แบบบ้างานโมโหร้ายอะไรเงี้ยใช่ไหมทำให้ในที่สุดนะครับ ในปีเดียวกัน 1985 นะครับ เขาได้โดนไล่ออกโดยการโหวตออกของผู้บริหารระดับสูงของ Apple นะครับทำให้เขาจำเป็นต้องลาออก และใน ปีเดียวกันนะครับจ็อบหลังจากออกจาก Apple แล้วเขาได้ เริ่มกิจการใหม่โดยการ ผลิต ไม่ใช่ผลิต ก่อตั้งบริษัท Next โดยที่บริษัท Next เนี่ยมีอุปกรณ์ที่ล้ำยุคมากอ่ะเอาง่ายๆก็เหมือนแบบ Steve Jobs อ่ะเขาเป็นคนผลิตพวก iPhone ใช่ไหมมา Next เนี่ยเขาก็เอาเขาทุกอย่างมันอยู่ในหัวเขาหมดแล้วเขาก็แค่เอามาที่ Next แล้วก็ปรับแต่งเสริมต่ออะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ความแข็งแกร่งทางเทคโนโลยีของบริษัท Next เนี่ยมีสูงมากคือแต่มันก็ไม่ค่อยฮิตติดตลาดเพราะว่าราคามันสูงดูจาก iPhone รุ่นแรกก็นะ20,000 กว่าบาท คือราคามันสูง มันก็เลยทำให้แบบมีแค่พวกแบบคนมีตังค์เท่านั้นแหละที่จะซื้อได้ คนอื่นก็แบบ แบบได้แต่ยืนมองกลืนน้ำลายอะไรเงี้ย และในปีต่อมานะครับจ็อบได้ถูก บริษัท Next ของจ็อบเนี่ยก็ได้ถูกซื้อโดยบริษัท Apple เพื่อนำจ็อบอะกลับเข้าสู่บริษัท Apple ในปีต่อมาก็คือปี 1986 นะครับ ต่อมานะครับการกลับสู่ Apple ของ Steve Jobs นะครับในปีคริสตศักราช 1996 นะครับ จ็อบนะครับบริษัทของ Next ก็ที่จ็อบออกจาก Apple มาครั้งก่อนแล้วก็มาสร้างบริษัท Next นะครับได้ถูกซื้อกิจการไปโดยบริษัท Apple ด้วยมูลค่า 402 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นเงินที่สูงมาก เพราะว่า อ่ะก็เอา 402 ล้านไปคูณ 35 ก็ได้เป็นเงินไทยอะนะ โดยที่เขาอ่ะทาง CEO ต้องการจะแบบ ทางผู้บริหารระดับสูงต้องการจะเอานำตัวจ็อบกลับเข้าสู่บริษัท Apple โดยที่ที่มันมีการซื้อขายซื้อบริษัทอย่างเงี้ย Next เพราะว่า พนักงานส่วนใหญ่อ่ะไม่พอใจหรือว่าหมดความแบบ อดทนกับตัวผู้บริหารคนเก่า เขาก็เลยแบบพยายามเอา Steve Jobs กลับเข้ามา ในปีคริสต์ศักราช 1997 Steve Jobs ได้กลับมาที่Apple อย่างเป็นทางการได้กลับมาเป็น CEO อย่างเป็นทางการ โดยในช่วงเนี้ย ช่วงระหว่างเนี้ยก็คือระหว่าง 1997 ถึง ปี2004ที่จ็อบประสบความ2004 2005ที่จ็อบประสบความสำเร็จคริสต์ศักราชนี้Apple ได้มีการขยายสาขาและเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างไวมาก โดยที่ Steve Jobs ได้มีการแบบบริษัท Apple ได้มีการแบบผลิตMP3 ของที่แบบเครื่องฟังเพลงอ่ะของ Apple เองชื่อว่า iPod อะไรเงี้ยก็คือหูฟัง แล้วก็มี iPad มี iPhone 2iPhone 3 อะไรเงี้ยมากมายเลยทำให้แบบบริษัทเนี่ยได้กำไรอย่างมหาศาลแต่กลับกัน Steve Jobs อ่ะ เขาได้รับว่าแบบเป็นแบบCEO ที่ได้เงินน้อยที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาได้เงินแบบต่อปีอ่ะเพียงแค่1ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น คือเขาแบบ คือบริษัทอ่ะมันใหญ่ไงแล้วแบบคนมันเยอะเขาก็ต้องแบบมีการแบ่งเงี้ยแล้ว Steve Jobs ก็ทำเพราะว่าเขารักที่จะทำมันเขาไม่ได้แบบ อยากแบบ อยากได้ตังค์ขนาดนั้น เพราะว่าตอนเขาเปิดมา6ปีก่อนอ่ะก่อนที่เขาจะออกจาก Apple แล้วก็ไปสร้างบริษัท NeXT อ่ะเขาก็แบบพอมีตังค์แล้วอยู่บริษัทนี้เขาก็มีตังค์อีกประมาณนั้น ด้านชีวิตส่วนตัวของ Steve Jobs นะครับ Steve Jobs อ่ะในปีคริสต์ศักราช 1991 เขาได้มีการ แต่งงานกับผู้หญิงชื่อว่าพอลเวลซึ่งอันนี้เป็นการแต่งงานอย่างเป็นแบบพิธีแบบ เป็นพิธีเลยอ่ะคือแต่งงานมั่นอะไรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีลูกกัน3คน แต่อีกจริงๆเขามีลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้ได้เลิกลากันไปแล้ว โดย อันนี้ก็ชีวิตส่วนตัวด้านการแต่งงานนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Steve Jobs เขามีโรคร้ายก็คือโรคมะเร็งตับอ่อน ซึ่งมันแบบทำให้ร่างกายของเขาไม่มีเอนไซม์หลั่งอะไรเงี้ยในบางสถานการณ์ เพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่าง เอนไซม์อินซูลินอย่างเงี้ยที่แบบช่วยในการลดปริมาณน้ำตาลในเส้นเลือดเงี้ยก็ Steve Jobs ก็ไม่สามารถผลิตได้มากเท่าที่ควรทำให้ในปีคริสต์ศักราช2004นะครับ เขาได้ ทำการเข้าผ่าตัดที่ โรงพยาบาลเพื่อนำเนื้องอกออกจากตับอ่อนของเขา การเสียชีวิตของ Steve Jobs นะครับ หลังจากที่ Steve Jobs ได้ ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับ แต่กลับกันทางด้านร่างกายของเขาเขามี โรคประจำตัวเป็นโรคมะเร็งตับอ่อน หลังจากที่เขาได้ผ่ามะเร็งตับ ผ่าเอาเนื้องอกออกจากตับอ่อน ใน ปีคริสต์ศักราช 2004 นะครับ เขาได้ใช้ชีวิตต่อมาได้อีกเพียงแค่ 7 ปี เขาก็ได้เสียชีวิตลง ในวันที่ 5 มิถุนายน คริสต์ศักราช 2011 นะครับ โดยที่ หลังเป็นวันหลังจากที่ iPhone 4 ประกาศเปิดตัวได้เพียงแค่วันเดียว เขาได้เสียชีวิตลงและทางบริษัท Apple ได้มีการจัดถึงงานรำลึกให้เขาฟัง ให้ รำลึกถึงเขาถึง Steve Jobs ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ที่แบบมีเทคโนโลยีแล้วก็มี ระบบเศรษฐกิจที่หนาแน่นมาถึงทุกวันนี้นะครับ เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่มาก โดยมีคนที่เขาชื่อว่า คุณทิมคุกนะครับ ได้ประกาศได้เป็นคนบอก แบบ ความในใจอะไรพวกนี้ให้ โดยผมจะอ่านให้ฟัง ความหลักแหลม การกระตือรือร้น และพลังของ Steve Jobs เป็นที่มาของนวัตกรรมนับไม่ถ้วน ซึ่งเพิ่มคุณค่าให้กับพัฒนาชีวิตของพวกเราให้ดีขึ้น โลกดีขึ้นอย่างสุด ประมาณเพราะ อย่างสุดขั้วเพราะ Steve Jobs Apple ได้สูญเสียอัจฉริยะผู้มีวิสัยทัศน์และความคิดสร้างสรรค์ โลกสูญเสียบุคคลอันน่าทึ่ง ผู้ที่มีโอกาสได้รู้จักและร่วมงานกับ Steve Jobs ก็สูญเสียเพื่อนผู้เป็นที่รัก และผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ สตีฟ จ็อบส์คงเหลือไว้ซึ่งบริษัทที่เขาเพียงผู้เดียวได้สามารถสร้างขึ้นมาได้ จิตวิญญาณของเขาจะยังคงเป็นรากฐานของ Apple ตลอดไป ขอบคุณครับ จากทิมคุก นี่ก็เป็น จุดจบของ Steve Jobs นะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Steve Jobs ก็เป็นอัจฉริยะที่มีบุคลิกที่ ค่อนข้างโดดเด่น ซึ่งไม่แพ้ไปจากพวกมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กหรือว่า พวกคนแบบที่แบบเป็นอัจฉริยะพวกไอน์สไตน์อะไรเงี้ยก็คือเขาเป็นคนที่มีบุคลิกดีมาก ซึ่งหนึ่งในบุคลิกที่แบบทำให้เขามีได้ขนาดนี้ก็คือการที่เขา ไม่ใส่เสื้อที่ คือมันจะเป็นหลักการที่ว่า ทุกคนจะสังเกตว่าตอน Steve Jobs อ่ะเขาขึ้นไปเปิดตัว iPhone อะไรเงี้ยเขาก็จะใส่ชุดเดิมๆการใส่ชุดมาทำงานเขาก็ใส่ชุดเดิมๆวันๆเขาก็ใส่ชุดเดิมๆโดยที่มันไม่เกี่ยวกับราคา ซึ่ง ของอะชุดเขาอ่ะมันอาจจะมีราคาที่แพงแต่ การที่เขาอย่างสมมติอ่ะผมไม่สนใจเลยผมอยู่บ้านผมก็ใส่ชุดตัวนี้ไปทำงานผมก็ใส่ชุดตัวนี้ไปโรงเรียนอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียน ไปเที่ยวผมก็ใส่ชุดตัวนี้ก็คือมันไม่ต้องคิดมากมันไม่ต้องใช้สมองคิดเยอะกับการแต่งตัวเราเอาสมอง Steve Jobs ได้บอกว่าเราอ่ะไม่ต้อง เน้นหนักไปที่การแต่งตัวมากเพราะว่า เราเอาสมองไปใช้กับการปฏิบัติงานอะไรงี้จะดีกว่านะครับ นี่เป็นข้อคิดดีๆจาก Steve Jobs นะครับสำหรับกับวันนี้กับผมเด็กชายเจนวิทย์ เสริมสันติวานิชและประวัติของ Steve Jobs ก็จบลงแล้วสวัสดีครับ